สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Amora Beth นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักรายเดือนนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะจ๊ะ อาจารย์ต้องขออภัยจริงๆนะคะ สำหรับคลิปของเดือนมีนาคม ซึ่งอาจารย์ลงคลิปถึงแค่เดือน เอ่อ ของแค่ เอ่อ ราศีพฤษภนะคะ ต้องขออภัยจริงๆด้วยที่ไม่สามารถจะลงคลิปให้ได้ อาจารย์ติดภารกิจแบบหนักมากเลยนะคะ เกี่ยวกับลูก แล้วก็ เอ่อ เกี่ยวกับการย้ายที่อยู่ด้วยนะคะ มันติดขัดไปหมดเลย เดือนนี้ก็อาจารย์ก็จะลงให้คลิป เอ่อ จะลงคลิปให้ครบทุกๆราศีนะคะ คงไม่ว่ากันนะจ๊ะ ขอขอบคุณทุกคำห่วงใยนะคะ ขอบคุณขอขอบคุณทุกแชทนะคะ ขอขอบคุณทุก เอ่อ คอมเมนต์ที่คอมเมนต์ให้อาจารย์นะจ๊ะ ขอขอบคุณทุกยอด Subscribe ยอดไลค์ ยอดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้อาจารย์ได้ทำคลิป เอ่อ ดูดวงความรักรายสัปดาห์นะจ๊ะ ของแต่ละราศีนะคะ จะเริ่มสัปดาห์หน้านี้นะคะ ของในช่องทางของ TikTok แล้วด้วยจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ อย่าลืมเข้าไปติดตามที่ TikTok ด้วยนะจ๊ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ อย่าลืมทักแชทแอดไลน์อาจารย์ได้ตาม ตามนี้เลยนะจ๊ะ ไอ ดี ไลน์อาจารย์ แล้วก็ไปที่เพจดูดวงความรักของอาจารย์ได้ด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่ถามเข้ามาอาจารย์ เอ่อ เกิดราศีอะไร ลัคนาอะไรนะคะ ก็ท่านสามารถเช็คได้นะคะ ตามเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ว่าท่านเกิดลัคนาราศีอะไร แต่ถ้าท่านไม่ทราบท่านก็ยึดหลักตามวันเกิดที่อาจารย์เขียนไว้ให้ตาม คำอธิบายข้างล่างนี้ให้ก็แล้วกันนะคะ ตามวันที่นั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดู คลิปความรักของแต่ละราศีกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ต่อไปนะคะมาถึงคิวของราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูความรักนะคะ ของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่ก่อนนะคะ หรือว่าไพ่ยิปซีก่อนนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าท่านเกิดลัคนาราศีอะไรนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะ อาจารย์ ยึดตามวันที่ข้างล่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ ที่อาจารย์เขียนไว้ตรงคำอธิบายข้างล่าง คลิปนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูชาวพฤษภนะคะ อืม ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ อย่าลืมทักแชทแอดไลน์กันได้เลยนะคะ หรือว่าไปที่ Facebook Page ก็ได้นะคะ สามารถจองคิวของท่านได้ ขอความกรุณานะคะ จองคิวล่วงหน้าก่อนนะจ๊ะ เนาะ เพราะว่าคิวค่อนข้างจะแน่นพอสมควรนะคะ อาจารย์รับดูดวงส่วนตัวตั้งแต่เช้านะคะ จนถึง ห้าทุ่มเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็นัดเวลากันมาก่อนนะคะ ดูคิวกันด้วยนะจ๊ะ เนาะ อัตราค่าดูดวงนะคะ มีรายละเอียดทั้งใน Facebook แล้วก็สอบถามเข้ามาได้ทางแชทได้เลยนะคะ Facebook Page ดูดวงความรัก by Amora นะคะ อ่า ว้าว สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วชาวพฤษภนะคะ โอเคค่ะ อ่า ในเดือนนี้นะจ๊ะคุณตัวคุณเองนะคะ ค่อนข้างจะแบกรับภาระอะไรที่ค่อนข้างจะหนักด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่ามีภาระค่อนข้างจะเยอะนะคะ คนรักก็ ในกรณีของคนรักเขาก็ดูแน่นิ่งนะคะ ดูเอ่อยังเป็นช่วงจังหวะพักจิตใจของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นด้วยเวลาของเขาที่ไม่ค่อยมีให้เราหรือว่าเป็นตัวเราด้วยที่ไม่ได้มีเวลาให้กันซึ่งกันและกันนะคะ แต่ยังไงก็ยังคอยประคับประคองกันไปได้ดีอยู่นะคะ แต่ตัวคุณเองค่ะรู้สึกหนักใจหรือว่าลำบากใจค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ผลร้ายโดยเลยนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณคิดไปเองทั้งหมดนะคะ ชาวพฤษภคุณคิดไปเองทั้งหมด จริงๆแล้วมันไม่ได้ มีผลกระทบหรือว่าอะไรมากมายในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เขาอาจจะติดภาระถึงเรื่องการงานนะคะ ติดภาระเรื่องของสุขภาพ เขาอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดี หรือว่าเขาเจ็บป่วยนะคะ คนรักก็ต้องระวังให้ดีนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันก็ยังเติมเต็มให้กันซึ่งกันและกันอยู่นะคะ สำหรับบางคนนะคะ ให้ระวังเรื่องของมือที่สามนะ มันจะทำให้เราลำบากใจมากเลยทีเดียว ทำให้เรารู้สึกแย่นะคะ แต่จริงๆแล้วมือที่สามนั้นไม่ได้มีผลกระทบอะไรในชีวิตคู่ของคุณ เพราะตัวคุณเองและตัวเขาเองนะคะ มีการยืนหยัด มีความมั่นคงในเรื่องของความรักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เรื่องของมือที่สามน่ะ มันแค่มากระทบจิตใจเราเบาๆ ไม่ได้หนัก ไม่ได้ถึงกับขั้นที่จะต้องเลิกกัน แต่บางคนมันก็ถึงแค่แบบ เอ่อ ช่วงนี้พักกันก่อน เว้นระยะห่างกันสักพักนึง รอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลียร์หรือว่าซาลงไป ด้วยนะคะ สำหรับชาวพฤษภในเดือนเมษายนนี้นะคะ สำหรับคนโสดนะจ๊ะ คุณ จะชอบใครหรือว่าจะ มีคนเข้ามาก็ช่างนะคะในเดือนของเดือนนี้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะจะมีใครสักคนแต่ว่าคุณต้องการความเติมเต็มในชีวิตของคุณบ้างในบางครั้งนะคะมันอาจจะด้วยภาระหน้าที่ของคุณด้วยคุณทำงานค่อนข้างจะหนักหนักเลยทีเดียวหรือว่าคุณมีภาระทางด้านของครอบครัวของคุณภาระเรื่องของหนี้สินของคุณมากพออยู่แล้วเรื่องของการงานนะความเป็นอยู่ด้วยเรื่องสุขภาพของคุณด้วยคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครแต่คุณก็ยังมีคนเข้ามาคอยเติมเต็มคอยห่วงใยอยู่นะคะแต่ถามว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไหมยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะแต่ถ้าใครเจอคู่หรือว่าเจอคนที่เข้ามานะคะมันเป็นการดูใจกันแบบระยะยาวนะเป็นอะไรที่แบบค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมันจะมีเหตุให้คุณเหตุจูงใจให้คุณได้รู้ว่าคนคนนี้ใช่หรือไม่นะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีทั้งตัวจริงและตัวหลอกในเดือนนี้สำหรับคนที่เข้ามาในชีวิตคุณในช่วงของเดือนนี้เลยทีเดียวนะคะ อาจารย์เห็นว่าชีวิตของคุณนะเริ่มเปลี่ยนแปลงมาแล้วในช่วงของเดือนที่ผ่านมาเปลี่ยนแปลงมาได้ในระดับหนึ่งนะคะบางคนก็พัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้ดีเนาะแต่ว่ามันมันก็ยังติดขัดกันอยู่นะคะแต่อืมมันเหมือน มันเหมือนแบบว่าอะรู้รู้แล้วว่าเราชอบเขาเขาชอบเรานะคะแต่มันก็ยังดู ดูไม่โฟลว์สักเท่าไหร่ยังยังดูมีอะไรติดติดขัดขัดอยู่แต่ว่ามันก็ยังไปกันได้อยู่นะคะไม่ได้ถึงขั้นกับแบบว่า เอ่อ จะมีปัญหาหนักมากนะมันอาจจะเป็นทั้งตัวคุณก็ได้ที่คุณมีช้อยเข้ามาคุณอาจจะเบรกตรงนี้เบรกเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่านะอันนี้มันอยู่ที่ตัวของชาวพฤษภด้วยเช่นเดียวกันหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวสลับกันนะคะ โอเคนะคะคนที่เข้ามานะคะเขาเป็นคนร่าเริงแจ่มใสนะในบางมุมนะคะตัวเขาเองก็จะดูเหมือน เอ่อ ยังไงดีอะ คนคนคนนั้นนะคะเขาจะดูเหมือนเหมือนเอาด้านมืดของเขาออกมา มากกว่าด้านที่ ที่ดีนะคะในครั้งแรกที่เราพบกันนะแต่จริงๆแล้วอะตรงที่เขามีด้านเอาด้านมืดออกมาตรงนั้นอาจจะเป็นภาวะของเขาที่เขาเครียดนะคะภาวะของเขาที่ระแวงภาวะที่ เขาเคยผิดหวังเรื่องของความรักมาก่อนหรือว่าเรื่องของเวลาด้านมืดนี่หมายถึงว่าเขาอาจจะเมินเฉยหรือว่าไม่มีเวลาให้คุณหรือว่าพูดแต่คำสั้นๆ เอ่อสวัสดีครับตอบแชทกันสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยตอบถามคำตอบคำอารมณ์ประมาณเนี้ยแต่จริงๆแล้วว่าในตัวเขาว่าเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสมากเป็นคนที่ค่อนข้างจะอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนโสดที่มีคนเข้ามาหรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วลักษณะคนที่เราคุยอ่ะในในตอนนี้นะคะคุณก็ยังไม่เห็นในตัวตนที่แท้จริงของเขานะคะเพราะฉะนั้นให้ดูใจกันไปก่อนหรือว่าทำความเข้าใจกับเขาดีกว่านะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะไพ่ขอให้ไพ่แนะนำด้วยนะคะ อะ ให้อภัยในสิ่งที่เขาทำนะคะให้อภัยในสิ่งที่เขาเป็นณปัจจุบันนี้นะคะเขาอาจจะอยู่ในภาวะเครียดหรือว่าภาภาวะที่ตกภวังค์หรือว่าภาวะที่ค่อนข้างจะเลวร้ายสำหรับเขานะคะเขาอาจจะแสดงในด้านของด้านลบให้ให้เราได้เห็นมากกว่าด้านดีของเขานะคะจริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะขอให้ดูกันไปก่อนนะคะเพราะยังไงอะตัวเขาเองก็ยังเป็นคู่ของคุณอยู่นะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะ เราความรักและความเข้าใจเราสร้างมันได้นะคะสร้างด้วยการพูดคุยกันซะมากกว่านะคะ สิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ลบล้างมันไปนะคะด้วยการเจรจาการพูดคุยกันด้วยนะคะการใช้เหตุใช้ผลด้วยเช่นเดียวกันนะคะในวันหนึ่งนะคะคุณจะเจอ สิ่งที่แท้จริงหรือว่าสิ่งที่เป็นจริงที่เรายังไม่ได้เห็นในตัวเขานะคะไม่ว่าคุณจะมีคู่อยู่แล้วหรือว่าคนโสดที่มีคนกำลังเข้ามาเนี่ยตอนนี้นะคะบอกไว้เลยนะคะชาวพฤษภเดือนนี้คุณมีช้อยแน่นอนนะคะหนึ่งในนั้นก็คือคู่ของคุณแน่นอนแต่คู่ของคุณจะทำ คุณจะคิดว่าไม่ใช่เพราะเขาจะดูแบบ ดูบางครั้งก็อาจจะดูแบดบอยบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะแบดบอยแบดเกิลอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ เพราะฉะนั้นในสิ่งสิ่งนั้นน่ะมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาเพราะฉะนั้นเราต้องดูใจเขาไปก่อนนะคะคุณมีช้อยแน่นอนนะคะช้อยเนี้ยนะคะคุณจะเจอคนที่ใช่และรู้สึกว่า มันเป็นคนที่เอ่อเขาเป็นคนที่แท้จริงเขาคือคนเขาคือคู่ของเราที่แท้จริงแน่นอนนะคะให้เราดูใจไปก่อนนะคะคุณอย่ากลัวคุณอย่าเพิ่งกลัวอนาคตนะคะคุณลองคบเขาไปก่อน เนาะเราถ้าคนถ้ามีคนรักอยู่แล้วคนรักทำผิดพลาดอะไรหรือว่าแสดงอาการฉุนเฉียวให้เราหรือว่าชวนเราทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าเพิ่งตัดสินใจกันละกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเติมเต็มซึ่งกันและกันอยู่แล้วณเดือนนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเลยสำหรับชาวพฤษภนะ นะคะก็ถ้าจะมีปัญหาก็จะมีปัญหาเรื่องของมือที่สามเข้ามากวนใจนิดหน่อยนะคะไม่ได้มากไปถึงไม่ได้มากสักเท่าไหร่เนาะอืม เราควรจะอยู่เงียบๆนะคะ เราไม่ควรที่จะออกความคิดเห็นมากสักเท่าไหร่ หรือว่าแสดงอาการที่ไม่พอใจมากสักเท่าไหร่ แต่การที่ออกแสดงความคิดเห็นก็ขอให้เอ่อ ขอให้แสดงออกมาด้วยความเมตตามากกว่าเนาะ ด้วยการที่เราพูดคุยพูดจาอ่อนหวาน ซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าแสดงออกมาด้วยอารมณ์ที่ ที่ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ก็ขอให้หยุดนะ นะคะ แล้วก็เดินมาที่เงียบๆด้วยกันดีกว่า ที่เงียบๆดีกว่านะคะ บางคนก็อาจจะพึ่งกับการปฏิบัติธรรมหรือว่าขันเข้ามาในในเรื่องของธรรมะด้วยนะ สิ่งที่คุณไม่รู้นะคะ คุณก็จะได้รู้เร็วๆนี้เลยนะคะ คุณก็จะได้รับรู้รับเห็น คุณจะได้รู้ได้เห็นในตัวตนที่แท้จริงในในเรื่องของความรักด้วย ในตัวของคนรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ของเรา คนที่เข้ามาเขาเป็นอย่างไรนะ โอเคนะคะ การดูดวงครั้งนี้นะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงถึงท่านใดนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ อย่าลืมทักแชทแอดไลน์อาจารย์ได้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ อาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอขอบคุณยอดไลค์ ยอด แชร์นะคะ แล้วก็ยอด Subscribe ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆ แล้วอย่าลืมเข้าไปติดตามกันที่ TikTok ด้วยนะจ๊ะ อาจารย์มีดวงรายสัปดาห์แบบสั้นๆให้ จะเริ่มลงคลิปในสัปดาห์หน้าแล้วนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะ ตอนนี้อาจารย์เล่น TikTok แล้วนะจ๊ะ ก็ยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะลงคลิปประจำสัปดาห์ของแต่ละราศีนะคะ สั้นๆอาจารย์จะลงคลิปวันทุกวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันทาง TikTok ได้เลยนะคะ เรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวติดตามกันได้เลย โอ้ยจะมีแฟนใหม่ไหมนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าใครอยากดูแบบยาวๆแบบซึ้งๆทั้งเดือนนะคะ ก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ช่อง Amora Beth นะคะ แล้วถ้าใครทุกข์ใจหนักโอ้ยจะทำยังไงอยากปรึกษาส่วนตัว อยากดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะคะ ก็ติดต่อกันได้ที่ ไลน์ เหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืม follow กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ